แล้วก็ปิดแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มองไม่เห็นซิปเลยค่ะ ไอ้ตรงนี้มาปิดพอดี แล้วข้างหน้าก็จะเป็นกระเป๋าไอติมโมจิแบบนี้ค่ะ เก๋ๆนะคะ ใส่ในกระเป๋าโอ้โห ไม่เหมือนใครเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาทำกระเป๋าสตางค์จากไอติมโมจิค่ะ เอาไว้ใส่เหรียญใส่แบงค์อะไรแบบนี้นะคะ เป็นซองไอติมโมจินะคะ ที่กินหมดแล้วนี่ไม่เหลือแล้วนะคะ ก็คือเพื่อนๆก็อาจจะใช้เป็นซองไอติมโมจิ หรือไม่ก็เป็นซองขนมอันเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วเอาไปล้างให้สะอาดนะคะ พอกินหมดนะคะ แล้วเราก็จะเอามาทำกระเป๋าตังค์ไว้ใช้กันได้เลยค่ะ เราก็จะแกะเปิดทั้งสองข้างออกมาก่อนนะคะ ให้มันแบบว่าสวยๆนะ อย่าให้ขาดเฮ้ยตื่นเต้น ฟึ้ง นี่นะคะ ก็ได้อีกข้างหนึ่งมาแล้ว อาจจะยับนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เปิดด้านหลังออกเลย ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราตัดตรงนี้ออกนิดหน่อยดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นใสๆนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะติดเทปผ้าเข้าไปค่ะ หรือว่าดักเทปเหมือนเดิมเลย ที่ขั้นตอนการทำก็จะคล้ายๆอันที่คลิปที่แล้วเลยนะคะ ตอนนี้เราก็แปะดักเทปหรือว่าเทปผ้าของเราทั่วครบทั้งตัวซองไอติมโมจิของเราแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นลายสวยๆนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มี duct tape ที่เป็นลายแบบนี้ ก็สามารถใช้แบบที่เป็นสีๆธรรมดาแบบนี้ได้นะคะ ที่เห็นขายอยู่ทั่วไปเนาะนี่ค่ะ ตอนนี้มันก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราแปะเทปให้มันแล้วนี่ ต่อไปนะคะ เราก็จะติดซิปนะคะ แล้วก็เลือกซิปมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะขนาดพอดีเลยค่ะ เป็นสีขาวนะคะ เราหาสีม่วงไม่ได้ <laughs> ก็เลยเอาสีขาวนะคะ เราก็จะต้องเอามาติดตรงมุมใดมุมหนึ่งก่อน โดยการที่มันจะมีตรงที่เปิดจับเปิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะคว่ำหน้าลงไปให้เป็นแบบนี้ค่ะ ติดกับตัวซองนะ แล้วก็เอาตัวมุมด้านเนี้ย เอามาไว้ตรงขอบค่ะ แล้วเราก็จะแม็กเลยค่ะ อันนี้เราไม่ใช้กาวนะคะ ต่อไปเราก็จะพลิกไปด้านหลังด้านในแบบนี้นะ แล้วเราก็เห็นไหมตรงนี้มันจะมีแนวแม็กอยู่ เราจะปิดทับมันนะคะ โดยการที่เราจะพับอันนี้เข้ามา แล้วก็ติดตรงแนวแม็กแบบนี้เลยนะคะ ให้มันเอาดักเทปติดค่ะ ระวังอย่าให้ติดโดนตรงที่ซิปนะคะ ตรงที่รูดตรงซิปนี่นะคะ เราก็แปะแบบนี้แล้วนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะไปขั้นตอนต่อไปเราต้องเปิดรูดซิปออกก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็พับให้ข้างด้านในออกมาอยู่ด้านนอกแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำตัวนี้นะคะ มาวางติดเอาไว้กับด้านนอกของอีกฝั่งหนึ่งนะ คือเป็นเนี่ยตรงนี้เป็นด้านนอกใช่ไหม เอาอันนี้มาติดไว้ค่ะ แล้วก็แม็กเลยค่ะ นี่นะคะก็แม็กเสร็จแล้วเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะพับเข้ามาด้านในเหมือนเดิม แล้วก็ใช้ duct tape ติดเหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องจัดทรงให้มันเป็นแบบดูตรงลายนะคะ ให้มันเป็นทรงก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะแม็กตรงนี้เลยค่ะ ด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ ให้มันติดกันค่ะ ก็แม็กทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอา duct tape นะคะ ติดเก็บแม็กแล้วก็ให้มันสวยขึ้นด้วยค่ะ ไปแบบนี้แล้วเราก็เอามาตลบด้านหลังด้วย แบบนี้ค่ะทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลย พอทำเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องปลิ้นมันออกมาทางซิปที่เราเปิดเอาไว้นะคะ จะได้เป็นลายโมจิค่ะ อันนี้คือตอนที่ลุ้นระทึกที่สุดแล้วนะคะ นี่จากทรงมันก็ดูเป็นทรงอยู่นะ โอเคค่ะ เราจะมาปลิ้นกันแล้ว นี่นะคะ ปิ้นออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นไอติมโมจิ แล้วก็มีซิปด้านหลังนะคะ แล้วก็ใส่เงินไว้ตรงนี้ได้ เป็นแบงค์เป็นเหรียญน่าจะได้หมดนะคะ ก็ ชุบ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเหรียญนะคะ แล้วก็จะใส่เหรียญด้วย นี่นะคะ ใส่เข้าไปก็เป็นแบบนี้ค่ะ ก็ใส่ได้เยอะอยู่นะคะ หรือบางคนอาจจะเอาไว้ใส่เหรียญอย่างเดียวก็ได้นะคะ เป็นกระเป๋าใส่เหรียญ แล้วก็ปิดแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มองไม่เห็นซิปเลยค่ะ ไอ้ตรงนี้มาปิดพอดี แล้วข้างหน้าก็จะเป็นกระเป๋าไอติมโมจิแบบนี้ค่ะ เก๋ๆนะคะ ใส่ในกระเป๋าโอ้โห ไม่เหมือนใครเลยค่ะ แต่อย่าเผลอทิ้งแล้วกันนะคะ <laughs> คิดว่าเป็นซองไอติมเปล่าอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะ แล้วเวลาหยิบเหรียญนะ ก็เปิด ฟึ้งก็หยิบได้นะคะ นี่ หยิบง่ายนะคะ หยิบแบงก์ก็ได้นี่ ฟึบ เจ๋งมาก โอเคค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำใช้กันดูนะคะ น่ารักน่ารักง่ายๆค่ะ เป็นการแบบว่า ลดขยะด้วยนะ เราสามารถกินเสร็จแล้วเราก็เอาซองมาทำอะไรแบบนี้ต่อได้ เอาไว้ใช้ค่ะ นี่ ไม่เหมือนใครด้วยค่ะ เจ๋งมากๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้เฟิร์น DIY อะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะ